แม่เมืองนนท์ค่ะ แม่เมืองชลค่ะ
แม่โฮมฮักค่ะ อันนี้ของแม่เมืองนนท์เมื่อแม่เมืองนนท์นะจ๊ะ
รักอันที่สุดค่ะ
รักนะครับ
รักนะครับ M9
แม่ชนมา10 คนค่ะ
มาเชียร์หนูโดยเฉพาะเลย
อันนี้เป็นตัวแทนแม่ชนค่ะ
ค่ะนี่คุณมาลาแล้วนะคะ จากบ้านโฮมฮักค่ะ M9 สู้ๆ M9 สู้
M9 สู้สู้
สู้ M9 สู้
M9
M9 ไว้
M9 จะโหวตทุกวันเลย
M9
ขวัญใจมหาชน
วิ่
M9
ง
ถ่ายแล้วไหมเราก็มาถ่ายเลย
M9 นะคะ ส่ง SMS ผ่านข้อความโทรศัพท์มือถือส่งไปที่ 4689191 ตรงข้อความพิมพ์คำว่า M9 ติดกันแล้วส่งไปเลยค่ะ 4689191 M9 จ้า
ส่งไปเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ครั้งละ6 บาทนะคะ M9 สู้
ก่อนอาหารและหลังอาหาร
89191 นะคะ M9 ค่ะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ